นิยายวายพีเรียดแฟนตาซีเรื่อง ร่วมเรียงเคียงราม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ ตอนที่ยี่สิบ ข้าอยากรู้นักว่าเวลาโดนเอาทั้งที่ยังถูกมัดอยู่ มันจะเสียวแค่ไหน คำพูดและสายตายั่วยวนของหนุมานทำสติของอินทรชิตกระเจิง แต่ก็ยังไม่เท่าการที่เท้าเล็กๆกำลังถูไถระหว่างขาที่เนินนูนของเขาอยู่ ความอดทนของเขาเริ่มถึงขีดจำกัด เขาดึงร่างเล็กให้นั่งคุกเข่า ก่อนที่จะยัดท่อนลำใหญ่ใส่ปากเล็ก แล้วรูดเข้าออกทันที เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนได้หรือไม่ท่านอินทรชิต เสียงของบุคคลที่สามดังขึ้นในห้อง ทำเอาทั้งคู่ชะงักงัน ไม่ใช่เสียงของใครอื่นไกล เป็นเสียงของนาคตนหนึ่งที่กำลังรัดหนุมานไว้ตามหน้าที่อย่างดี เขาพยายามหลับตาแล้ว อดทนแล้ว แต่ก็ไม่อยากอยู่เป็นพยานรักของยักษ์กับลิงอยู่ดี ให้ข้าไปก่อนได้หรือไม่ อย่าให้ข้าเห็นพวกท่านทำอะไรต่อมีอะไรไปมากกว่านี้เลย นาคารีบร้องขอ อินทรชิตตวัดมือออกด้วยความขัดใจ นาคตนนั้นแปรเปลี่ยนกลับไปเป็นลูกศรนาคบาศดังเดิมทันที ว่าอดตื่นเต้นเลย หนุมานบ่นเสียงดังเมื่อร่างกายถูกคลายจากพันธนาการ อินทรชิตที่กำลังอารมณ์ค้างจับหนุมานคว่ำหน้าลงบนตั่งนั่ง กระชากอาภรณ์ออก แล้วสอดใส่ความแข็งขันเข้าไปในรอยจีบด้านหลังของร่างเล็กทันที ทำเอาหนุมานร้องโหยหวนเสียงดัง อ้า รีบจังท่านพี่ไม่ช่วยข้าเลย เจ้าชอบความรุนแรงไม่ใช่หรือ ยักษ์หนุ่มพูดพลางขยับเอวออกช้าๆแต่หนักแน่น ทำเอาแก้มก้นของอีกฝ่ายเริ่มมีรอยแดง อุ้มข้าท่านพี่ พญายักษ์จับร่างเล็กลุกขึ้นมาอุ้มไว้ในอ้อมกอด สองขาเรียวเกี่ยวเอวเขาไว้ มือเล็กจับแท่งร้อนเข้าไปยังรูสวาทด้วยตัวเองทันที อืม ท่านี้เสียว หนุมานบอกเสียงสั่นเมื่ออินทรชิตเริ่มขยับเอวกระแทกเข้าไปโดนจุดเสียวของเขารัวแรง เจ้าลิงยังคงร้องเสียงหลงอย่างต่อเนื่องเมื่อยักษ์หนุ่มอุ้มเขาไปยังจุดต่างๆของห้อง เอวสอบยังคงขยับเข้าออกรุนแรง จนข้าวของกระจุยกระจายไปทั่วห้อง เหล่าบริวารที่อยู่รอบนอกต่างคิดว่าอินทรชิตกำลังทรมานเจ้าลิงเผือกอย่างรุนแรง ต่างรู้สึกสะใจไปตามๆกัน เพราะก่อนหน้านี้พวกเขาพยายามสารพัดวิธี เจ้าลิงก็ไม่ร้องโวยวายสักนิด อินทรชิตจับหนุมานยืนหันหน้าเข้ากับบานประตูที่ปิดสนิท โดยที่ร่างกายของทั้งคู่ไม่หลุดออกจากกัน มือหนายกขาเรียวขึ้นข้างหนึ่ง ก่อนจะเริ่มบรรเลงบทสยิวอีกครั้ง บานประตูสั่นกึกกึกรุนแรงตามแรงกระแทก ลิงเผือกร้องครวญคราง ทำเอาทหารยักษ์ที่ยืนเฝ้าหน้าประตูหันมองหน้ากันด้วยความสงสัย ว่าเจ้านายของตนกำลังใช้วิธีไหนทรมานเจ้าลิงนี่กันแน่ น่าจะเป็นวิธีที่ไม่ธรรมดาแน่นอน ความปรารถนาต่อกันและกันที่รุนแรงของทั้งคู่ ไม่สามารถปกปิดบุคคลที่อยู่บริเวณนี้ได้อีกต่อไป เมื่อหนุมานร้องโหยหวนบอกความต้องการของตน ตรงนั้นแหละท่านพี่ ข้าจะเสร็จแล้วท่านพี่ เร็วอีกนิด อ้า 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 เมื่อเห็นของเหลวข้นพวยพุ่งออกจากร่างเล็ก พญายักษ์จึงถอดถอนตัวตนออกมารูดชักต่อด้านนอก เจ้าลิงน้อยอ้าปากรอรับ ไม่กี่วินาทีต่อมา สายธารแห่งราคะก็พุ่งกระฉูดเปรอะเปื้อนเต็มใบหน้าของวานรเผือก กิจกรรมทรมานหนุมานได้จบลง ทำเอาทั้งคู่หมดแรง ลำแขนแกร่งกอดร่างเล็กไว้ ก่อนจะทิ้งตัวลงนอนแผ่บนพื้น สรุปว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือ เจ้าเล่าให้ข้าฟังได้หรือไม่ หนุมานเอ่ยถามในขณะที่นอนหนุนแขนอินทรชิต ท่านอาพิเภกไปหาข้าที่ถ้ำ เขาเปิดปากถ้ำเข้ามาได้ อ้อ แล้วอย่างไรต่อ หนุมานพยักหน้าหงึกงัก พลางนึกชื่นชมพิเภกอยู่ในใจที่สามารถคลายคาถาปิดผนึกถ้ำของเขาได้ เขาถามข้าว่าข้าฟื้นขึ้นมาได้อย่างไร ข้าตอบไปว่าเจ้าช่วยข้าไว้ ไม่ได้เอ่ยชื่อพระลักษณ์หรือ อินทรชิตส่ายหน้า จากนั้นเขาก็บอกว่าท่านพ่อกำลังเพลียงพล้ำแก่พระราม ให้ข้ากลับไปช่วยเขาออกรบ เอ๊ะ ท่านพิเภกอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ เขาแอบช่วยเหลือพวกเจ้ามาตลอดงั้นหรือ ข้าไม่รู้ ข้าเองก็แปลกใจ แต่ท่านพิเภกเป็นคนบอกวิธีทำลายพิธีต่างๆของพวกเจ้า อีกทั้งยังบอกวิธีฆ่าเจ้าด้วยนะ เหตุใดเขาจึงดีใจที่เจ้าฟื้น ใบหน้าของเขาตอนนั้นไม่ได้แสดงอาการดีใจหรอกนะ ข้าว่ามันดูน่ากลัวมากกว่า คิดได้อีกแบบก็คือ เขาต้องการให้เจ้าออกรบ เพื่อให้พระรามสังหารเจ้าอีกครั้ง ข้าก็คิดเช่นนั้น เลยพาตัวเจ้ามาด้วยอย่างไรล่ะ ข้าเกี่ยวอะไรด้วย ข้าเอ่ยชื่อเจ้า หากเขาบอกพระรามว่าเจ้าช่วยข้าไว้ เจ้าอาจจะถูกพระรามฆ่าได้ คำพูดนั้นทำให้หนุมานกลั้นยิ้ม เจ้าเป็นห่วงข้าหรือ เมื่อรู้ตัวว่าพูดอะไรออกไป ใบหน้าและใบหูของอินทรชิตก็เริ่มแดงทันที มาไม่ใช่นะ ข้าคิดว่าเรากำลังลงเรือลำเดียวกัน ฮ่า เจ้ายักษ์ปากแข็ง เอาเถอะ ดีนะที่เจ้ากระซิบบอกข้าก่อนตอนที่สู้กับข้าในสนามรบ ข้าฝากพระรามไปบอกข้อความกับพระลักษณ์ หวังว่าเขาจะเข้าใจ เจ้าบอกอะไรเขา ข้าจะเป็นทหารออกรบกับเจ้าอย่างไรเล่า ช่วยเจ้าเอาหน้ากับพ่อเจ้าหน่อย อย่างไรเสียก็เป็นพ่อสามี โอ๊ย มือหนาบีบจมูกร่างเล็กอย่างหมั่นเคี้ยว แต่แอบอมยิ้มหัวใจพองโต เจ้าแน่ใจหรือว่าจะออกรบเอง แน่นอนสิ บทบาทนี้ไม่เหมาะกับเจ้าหรอก ต้องข้าเท่านั้น ใช่แล้ว คำว่ายอมแพ้เสียของหนุมานกำลังบอกใบ้ให้เขาแสร้งทำเป็นยอมแพ้ หากหนุมานเป็นผู้นำทัพฝ่ายตรงข้าม แม้มันจะดูรวบรัดตัดตอนจากเนื้อเรื่องในวรรณคดีไปหน่อย แต่ก็พอจะเข้าใจได้ ข้าไม่อยากเห็นเจ้าบาดเจ็บอีก ไม่ต้องห่วงนะข้าไม่เป็นอะไรหรอก พลักยกมือลูบแก้มของอีกฝ่ายเป็นการปลอบโยน หลังทำกิจกรรมเรียกเหงื่อยามค่ำคืนเสร็จ ทั้งคู่ก็นอนกอดก่ายกันบนเตียง กว่าจะตกลงกับพระรามเรื่องผู้นำทัพวันรุ่งขึ้นได้ ก็ปาไปดึกดื่น ระยะหลังมานี้ ยามค่ำพระรามชอบเรียกให้เขามาพูดคุยปรึกษาเรื่องต่างๆในพลับพลา แล้วก็หาเรื่องให้เขาค้างที่นี่ตลอดด้วยเหตุผลที่ว่า มันมืดแล้วเจ้าไม่ต้องกลับไปหรอก ทั้งๆที่พลับพลาของทั้งคู่อยู่ห่างกันเพียงไม่กี่ก้าว เช้าวันรุ่งขึ้น หนุมานเป็นผู้นำกองทัพยักษ์ ยกทัพมาประจันหน้ากับกองทัพพลักษ์ โดยมีอินทรชิตติดตามมาด้วย ศึกครั้งนี้เป็นศึกที่ข้าจะแสดงให้เห็นว่าข้าจงรักภักดีกับพญาทศกัณฐ์ ดังนั้นพวกเจ้าจงรออยู่ที่นี่แหละ ข้าจัดการมนุษย์และพวกลิงกระจอกนั่นเอง อินทรชิตพยักหน้า และออกคำสั่งให้พวกทหารตรึงกำลังอยู่ห่างๆ ปล่อยให้หนุมานเหาะไปกลางสมรภูมิรบผู้เดียว เจ้าหนุมาน เหตุใดเจ้าจึงเป็นผู้นำทัพของพวกยักษ์ เจ้าทรยศพวกเรางั้นหรือ พลักษ์ถามเสียงดังด้วยน้ำเสียงที่แสร้งทำเป็นตกใจและโกรธแค้น ฮ่าฮ่าฮ่า ทศกัณฐ์สัญญาว่าจะมอบตำแหน่งให้ข้า ให้ข้าอยู่อย่างสุขสบาย เหตุใดข้าจะไม่รับไว้เล่า หน่อย ทหารจัดการมันเลย หนุมานขยายร่างให้มีขนาดใหญ่ ก่อนจะใช้มือปัดบรรดาทหารลิงที่วิ่งเข้าใส่เขาเบาๆ ให้ลอยกระเด็นไปไกล พลางนึกขอโทษในใจ สุครีพ องคต และชมพูพาน ก็เหาะขึ้นมาโจมตีเขาทันใด เขาจึงใช้มือปัดทุกคนลอยกระเด็นอีกครั้ง พลักษ์ทำทีเรียกศรวิเศษออกมา แล้วแผลงศรปักอกหนุมาน ทำเอาหนุมานตกใจไม่น้อย แต่แท้จริงแล้ว มันคือลูกศรธรรมดาปักกลางอก เจ็บเหมือนมดกัด เขาดึงศรทิ้งไป ก่อนจะทำท่าทางฮึดฮัดเสียงดัง เหมือนกำลังอาละวาด มือใหญ่จับพลักขึ้นมาแล้วเหวี่ยงลงบนพื้นไถลไปไกล ฝุ่นฟุ้งกระจาย ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าก็รู้ว่าเจ้าสู้ข้าไม่ได้ ศึกวันนี้ข้าชนะแล้ว พูดจบ หนุมานก็เหาะกลับไปยังทัพของตนเอง บรรดายักษ์น้อยใหญ่ต่างส่งเสียงเฮสนั่นด้วยความยินดี ยินดีด้วย วันนี้เราชนะกลับกันเถอะ อินทรชิตพูดขึ้น แล้วก็ออกคำสั่งนำทัพกลับกรุงลงกาทันที หน่อยเจ้าหนุมาน ทำข้าใจหายวาบ พลักษ์พูดออกมาด้วยความหงุดหงิด มือจับหน้าอกตัวเองไว้แน่น จังหวะที่ถูกหนุมานจับขึ้นที่สูง แล้วเหวี่ยงลงบนพื้นอย่างรวดเร็วนั้น เขานึกว่าเขาจะร่วงลงมาศีรษะฟาดพื้นตายเสียแล้ว ยังดีที่หนุมานก็ไม่พลาดที่จะเสกลมพัดฝุ่นฟุ้งกระจาย และมีสายลมรองรับร่างกายของเขาไม่ให้กระแทกพื้น เป็นการแสดงที่สมบูรณ์แบบจริงๆ เมื่อทศกัณฐ์ทราบข่าวการรบของวันนี้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่ง แต่เขาก็ยังไม่วางใจวานรเผือกตนนี้นัก เจ้าทำได้ดีมากหนุมาน ข้าจะให้รางวัลอะไรแก่เจ้าดี เจ้าแห่งกรุงลงกาทำท่าครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เอาอย่างนี้ เจ้ามาเป็นมือขวาของข้าแล้วกัน ใช่แล้ว เอาคนที่น่าสงสัยมาไว้ใกล้ตัวนี่แหละ ท่านพ่อ ข้าเป็นคนจับหนุมานมาและเกลี้ยกล่อมเขา นับว่าหนุมานเป็นคนของข้า ขอท่านพ่อโปรดพิจารณา อินทรชิตรีบแย้ง สิ่งที่ลูกชายของเขาพูดก็ไม่ผิด แต่ไม่รู้ว่าสองคนนี้กำลังร่วมมือวางแผนอะไรกันอยู่หรือไม่ แต่เอาเถอะ เขาจะให้คนจับตาดูทั้งคู่ไว้ ได้ แล้วเจ้าจะให้รางวัลอะไรแก่เขา ให้เขามาเป็นมือขวาของข้า อยู่ในกองทัพข้า ตามใจเจ้าแล้วกัน ขอพระทัยขอรับ พรุ่งนี้ข้าจะขอนำทัพออกรบอีกครั้งนะขอรับ มันต้องได้แบบนี้สิ ได้ เจ้านำทัพไปจัดการเจ้ามนุษย์พวกนั้นซะ หนุมานลอบส่งข่าวให้พระลักษณ์รู้ว่า เขาจะนำทัพออกรบอีกครั้ง เพื่อซื้อใจพญายักษ์ พระลักษณ์จึงจัดทัพให้ทหารวานรออกรบน้อยลง แต่ให้เหล่าทหารเอกเป็นคู่ต่อสู้หลักของหนุมานแทน ซึ่งเมื่อรู้แผนการที่แท้จริง พวกเขาก็แสดงได้ดีมากในการออกรบครั้งนี้ ฝ่ายพญาทศกัณฐ์ที่ส่งคนลอบติดตามอินทรชิตและหนุมาน ก็ได้รับรู้ว่า ทั้งคู่มีสัมพันธ์ลึกซึ้งรุนแรงกันทุกคืน แม้จะเป็นเรื่องที่เขาไม่อาจยอมรับได้ และหงุดหงิดทุกครั้งที่นึกถึง แต่ก็ถือว่าสมเหตุสมผล หากหนุมานจะแปรพักตร์เพื่อที่จะได้อยู่กินกับอินทรชิต แค่นี้ก็เท่ากับว่า เขามีทหารเอกฝีมือแก่กล้าเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน น่าจะถึงเวลาที่เขาต้องเผด็จศึกนี้เสียที สีดาจะได้เป็นของเขาแต่เพียงผู้เดียว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ